นางเสือง แม่คนแรกของไทยที่ปรากฏในจารึกประวัติศาสตร์ พ่อกูชื่อศรีอินทราทิต แม่กูชื่อนางเสือง สำหรับผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์เนี่ยหรือว่าที่ยังพอจำเนื้อหาในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้เนี่ยนี่อาจจะเป็นประโยคที่เราคุ้นหูมากที่สุดจากศิลาจารึกหลักนั้นนะครับ คำจารึกที่กล่าวถึงแม่ที่ว่ากันว่าเป็นจารึกชิ้นแรกสุดในประวัติศาสตร์ของชาติที่ได้กล่าวถึงผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่อาจจะไม่ได้มีบันทึกเรื่องราวอื่นๆไว้มากมายนะครับแต่ก็ทำให้คนรุ่นต่อมาอีกกว่า700ปีนั้นน่ะได้รับรู้และก็รู้จักแม่ของแผ่นดินคนแรกคนนี้ครับ นางเสืองเป็นใครและก็มีที่มาอย่างไร ผูกพันกับประวัติศาสตร์ชาติไทยยังไง และก็ความเป็นไปจากจารึกในศิลาหลักนั้นบอกเล่าเรื่องราวอะไรเมื่อกว่า700ปีก่อนกับเราบ้าง วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับเพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ เรื่องราวในวันนี้นี่ได้ข้อมูลจากหลายที่นะครับทั้งในหนังสือและก็บทความนะครับโดยเฉพาะบทความของรองศาสตราจารย์ดร.มังกรทองสุขดีนะครับที่เขียนไว้ในศิลปวัฒนธรรมเมื่อปี 2544 นะครับ คุณผู้ฟังครับ แม้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะเริ่มประกาศให้มีวันแม่เป็นครั้งแรกมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2493 นะครับโดยมติของคณะรัฐมนตรีในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามก็ตามครับ แต่ผู้คนในสมัยนั้นกลับนิยมเรียกว่าวันแม่แห่งชาติครับ ต่อมาเนี่ยในปี 2519 ทางราชการได้เปลี่ยนชื่อใหม่ครับแล้วก็ถือเอาวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก็คือวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันแม่แห่งชาติครับ แล้วก็ปวงประชาก็ได้เทิดทูนพระองค์เป็นแม่หลวงของปวงชนสืบมาจนทุกวันนี้นะครับ แต่หากมองย้อนอดีตไปจนถึงในสมัยสุโขทัยที่ถือกันว่าเป็นราชอาณาจักรแห่งแรกของไทยเนี่ยเมื่อประมาณสัก700กว่าปีมาแล้วนะครับเราก็จะพบศิลาจารึกหลักที่1ที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่เป็นหลักฐานทางวรรณกรรมชิ้นเอกครับทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และก็โบราณคดีที่สำคัญอย่างยิ่งครับโดยเฉพาะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยทรงเบิกโองการประกาศนะครับ ในด้านที่1บรรทัดที่1ถึง3เนี่ยทรงบอกไว้อย่างนี้ครับบอกว่า พ่อกูชื่อศรีอินทราทิต แม่กูชื่อนางเสืองพี่กูชื่อบานเมืองผู้พี่น้องท้องเดียว5คนผู้ชาย3ผู้หญิง2พี่เผือผู้อ้ายตายจากเผื่อเตรียมแต่ยังเล็ก จารึกนี้นะครับคงจะไม่มีใครที่จะพรรณนาได้นะครับเหมือนกับคุณทองเจือสืบชมพูครับผู้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นในแผ่นดินสุโขทัยนะครับซึ่งบอกเอาไว้ว่าเป็นโองการประกาศจากจิตวิญญาณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชด้วยความภาคภูมิและทรนงด้วยความเป็นไทยครับ ก้องสถานกังวานอยู่ในสำนึกของผู้ฟังเป็นประโยคที่พริ้งไพเราะด้วยภาษาไทยแท้ๆนับเป็นอมตะภาษาไม่มีประโยคใดเสนาะเท่านับแต่โพ้นจนถึงบัดนี้เพราะข้อความเพียงเท่านี้แต่แฝงความเป็นไทยไว้ทุกอนูแห่งตัวอักษร มีกษัตริย์พระองค์ใดในโลกที่บอกชื่อพ่อกูด้วยความภาคภูมิใจเคารพเทิดทูนบอกด้วยภาษาไทยแท้ที่เป็นภาษาของพ่อกู มีกษัตริย์องค์ใดในโลกที่บอกชื่อแม่กูด้วยการให้เกียรติสตรียกย่องเชิดชู มีแต่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชบรรพชนต้นแบบของคนไทยเพียงหนึ่งเดียวนี้เป็นคนไทยที่ใช้ภาษาไทยได้ดีที่สุดกระทัดรัดสละสลวยพูดตรงประเด็นได้ครบที่สุดคนฟังเข้าใจง่ายที่สุด นี่คือคำพรรณนาของคุณทองเจือสืบชมพูนะครับ ดังนั้นแม่กูชื่อนางเสืองเนี่ยจึงบ่งบอกว่านางเสืองเนี่ยเป็นแม่ ที่เป็นชื่อสตรีไทยคนแรกที่ปรากฏในประวัติศาสตร์เมื่อ700กว่าปีมาแล้วครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและก็น่าอัศจรรย์ใจพอสมควรนะครับคุณผู้ฟังครับ นางเสืองเนี่ยมีประวัติค่อนข้างน้อยครับเพราะว่าพระราชสมภพเมื่อใดที่ไหนหรือสวรรคตเมื่อใดเนี่ยก็ไม่ทราบความนะครับ ปรากฏพระองค์ครั้งแรกและก็ครั้งเดียวจากเนื้อความในจารึกพ่อขุนรามคำแหงนี่แหละครับ นางเสืองเนี่ยนอกจากจะเป็นสตรีไทยคนแรกที่ถูกจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยก็จึงเป็นแม่คนแรกที่มหาราชพระองค์แรกของไทยเนี่ยประกาศพระนามไว้ว่าเป็นแม่กูครับ ในประวัติศาสตร์การสถาปนาราชอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยก็ไม่ได้กล่าวถึงพระนางนะครับ กล่าวแต่เพียงว่าเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถม ผู้ปกครองสุโขทัยเนี่ยสวรรคตลงเนี่ยขอมสมาดโขนลำพงก็ได้เข้ายึดเมืองสุโขทัยครับ พ่อขุนบางกลางหาวผู้ครองเมืองบางยางเนี่ยก็ได้แจ้งให้พ่อขุนผาเมืองพระสหายที่เป็นโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถมครับ และก็เป็นพระสวามีของนางสิขรเทวีนะครับ ราชธิดากษัตริย์ขอมครับ ซึ่งไปครองเมืองราชให้ทราบข่าวครับ และก็รวมกำลังกันขับไล่ขอมสมาดโขนลำพงนะครับ พ่อขุนผาเมืองเนี่ยยึดได้เมืองสุโขทัยครับ พ่อขุนบางกลางหาวเนี่ยยึดได้เมืองศรีสัชนาลัย พ่อขุนผาเมืองก็ได้แสดงน้ำใจตอบแทนพระสหายนะครับ ที่ช่วยกอบกู้ราชธานี โดยยกเมืองสุโขทัยให้ครอบครองครับ ทั้งยังมอบสิ่งมีค่าให้อีก2สิ่งครับ เสริมเกียรติพระสหายก็คือพระขันชัยศรีและก็พระนามศรีอินทรปตินทราทิตครับ ที่ได้รับพระราชทานจากพระเจ้าชัยวรมันที่7 ส่วนตัวเองเนี่ยไปครองเมืองศรีสัชนาลัยซึ่งเป็นเมืองรองนะครับ และจากจารึกนี้ก็คงไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปครับว่านางเสืองเนี่ยเป็นใคร และก็มีความสำคัญอย่างไร ก็อาจจะเกิดคำถามได้ว่าเสืองเนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ เสืองนี้น่าจะมีที่มาจากคำว่าเสริงครับ ซึ่งแปลว่าสาง หรือว่ารุ่งสางสว่างยามอรุณนั่นแหละครับ หรืออาจจะมีที่มาจากคำว่าเชื่อง ซึ่งแปลว่าช้า แช่มช้อยไม่ดุร้ายนะครับ ใจดี นางเสืองเป็นสตรีที่สำคัญคนแรกของชาติไทยครับ ทรงเป็นพระราชมารดาของกษัตริย์ไทยสองพระองค์ ก็คือพ่อขุนบานเมือง และก็พ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ และน่าจะเป็นแม่คนไทยคนแรกที่พระราชโอรสเทิดพระเกียรติว่าแม่กูชื่อนางเสือง คนสุโขทัยเนี่ยปักใจเชื่อนะครับว่าเทวรูปหินสลักจากหินชนวน สีเขียว สูงประมาณเมตรเศษเนี่ยแล้วก็ประทับยืนทรงพระภูษาไม่ฉลองพระองค์ทรงเครื่องแบบนางกษัตริย์เนี่ยประดิษฐานอยู่ที่ถ้ำพระแม่ย่าครับหันพระพักตร์ไปทางทิศใต้เนี่ยก็คือพระขพุงผีนะครับดังหลักฐานที่ปรากฏในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับซึ่งอยู่ในด้านที่3บรรทัดที่3ถึงบรรทัดที่10นะครับอันนี้บอกว่า เบื้องหัวนอนเมืองสุโขทัยนี้กุดีพิหารปู่ครูอยู่ มีสรีดพงมีป่าพร้าวป่าลางมีป่าม่วงป่าขามมีนโคกมีพระขพุงผีเทพดาในเขาอันนั้นเป็นใหญ่กว่าทุกผีในเมืองนี้ ขุนผู้ใดถือเมืองสุโขทัยนี้แลไหว้ดีพลีถูกเมืองนี้เที่ยงเมืองนี้ดีผีไหว้บดีพลีไม่ถูกผีในเขาอันบอกคุ้มเกรงเมืองนี้หาย อาจจะฟังยากนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นภาษาที่อยู่ในจารึกเมื่อ700กว่าปีก่อนนะครับ พระขพุงผีนั่นหมายถึงเทพยดาครับซึ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งยอดเขาสูงนะครับขพุงเนี่ยแปลว่ายอดเขาสูงครับซึ่งทรงอิทธิพลยิ่งกว่าเทพใดๆในเมืองสุโขทัยครับ ซึ่งสถิตอยู่ในยอดเขาหลวงครับซึ่งเป็นเทือกเขาที่สูงใหญ่กว่าภูเขาใดๆแล้วก็อยู่ห่างจากเมืองเก่าสุโขทัยไปทางทิศใต้หรือว่าเบื้องหัวนอนนะครับเพราะว่าเวลานอนเนี่ยจะเอาศีรษะไปทางทิศใต้เหยียดเท้าไปทางทิศเหนือครับทิศเหนือก็จึงเรียกว่าทิศตื่นนอนครับ แล้วก็จะไม่หันนอนศีรษะไปทางทิศตะวันตกเพราะว่าเวลาฝังศพก็ต้องหันศีรษะคนตายไปทางตะวันตกนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ 2455 จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถเนี่ยได้เสด็จขึ้นไปสำรวจเมืองสุโขทัยครับ ทรงบุกป่าไปที่เขาเล็กๆลูกหนึ่งสูงประมาณสัก30เมตรเท่านั้นนะครับซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของกรุงสุโขทัยห่างจากตัวเมืองออกไปประมาณสัก15กิโลเมตรครับ ซึ่งท่านก็ได้พบกับเทวรูปองค์หนึ่งครับทำด้วยหินสีเขียวสูงประมาณสัก1เมตร30เซนครับเป็นรูปผู้หญิงที่ไม่สวมเสื้อครับใบหน้าเนี่ยลักษณะเป็นรูปไข่ ดูเป็นคนแก่นะครับบนศีรษะนี่มีกรวยซ้อนขึ้นไป4ชั้นมีเครื่องประดับห้อยอยู่ที่ใบหูทั้งสองข้างครับ และรัดอยู่ที่ข้อมือกับต้นแขนที่ห้อยลงมาแนบกายทั้งสองข้าง แล้วก็นุ่งผ้ากรอมเท้าครับห้อยชายช้อนลงมา3ชั้นครับ ทรงเชื่อว่าเทวรูปนี้เป็นเทวดาในเขาอันนั้นครับเป็นใหญ่กว่าทุกผีในเมืองนี้ซึ่งเรียกว่าพระขพุงผีครับ ทรงดำริว่าหากปล่อยทิ้งไว้ก็คงสูญหายก็จึงโปรดให้นำไปเก็บรักษาไว้ที่ศาลากลางจังหวัดสุโขทัยครับ ต่อมาในปีพ.ศ. 2496 เนี่ยเมื่อมีการบูรณะตกแต่งจังหวัดสุโขทัยครั้งใหญ่นะครับก็จึงได้สร้างศาลครับแล้วก็อัญเชิญเทวรูปที่สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถทรงพบเนี่ยมาประดิษฐานไว้ในศาลนะครับ เมื่อชาวเมืองสุโขทัยมาเคารพกราบไหว้ก็ได้เห็นใบหน้าของเทวรูปและก็พากันเรียกว่าแม่ย่าครับด้วยเชื่อว่าเป็นนางเสืองนะครับและภูเขาที่พบเทวรูปก็เรียกกันว่าเขาแม่ย่าไปด้วยล่ะครับ นักประวัติศาสตร์และโบราณคดีส่วนใหญ่นี่เชื่อนะครับว่าพระขพุงผีซึ่งเป็นเทพอันเป็นใหญ่กว่าผีทุกผีในเมืองนี้เนี่ยคงจะหมายถึงพระนางเสืองครับพระราชมารดาของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชซึ่งปกครองให้ไพร่ฟ้าหน้าใสนะครับแบบพ่อปกครองลูกครับ แล้วก็จึงเคารพนับถือพระนางเสืองในพระนามของพระแม่ย่าครับ แต่เดิมเนี่ยแม่ย่าประดิษฐานที่ถ้ำเขาแม่ย่าเนี่ยเป็นลักษณะเพิงผาบริเวณโซกพระแม่ย่านะครับ ซึ่งเป็นธารน้ำไหลมาจากเทือกเขาหลวงครับซึ่งอยู่ในบ้านโคกมนตำบลมนคีรีอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับ ในฤดูฝนเนี่ยจะมีน้ำป่าไหลหลากลงมาอย่างรุนแรงครับพุ่งข้ามเพลิงผาถ้ำเขาแม่ย่าไปครับ เรื่องนี้นางประพลธุระราชเนี่ยผู้ได้รับสัมปทานทำป่าไม้ในเขตเขาหลวงในช่วงปี 2480 ถึง 2500 เนี่ยเคยเล่าให้ฟังไว้นะครับว่าเวลาที่ลมพายุฝนฟ้าตกแล้วเนี่ยจะต้องให้คนงานเนี่ยผูกวัวผูกม้าผูกล่อแล้วก็เกวียนตลอดจนเครื่องใช้ต่างๆให้มั่นคงครับแล้วขึ้นไปบนเนินเขาเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานนักเนี่ยน้ำป่าจะไหลบ่าลงมาอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากนะครับพัดพาเอาสิ่งของต่างๆเนี่ยเสียหายได้ครับแต่ว่าจะกินเวลาไม่นานนักก็จะหยุดครับ มีหลักฐานทางราชการในสมัยต่อมาเนี่ยพบว่าเมื่อราวๆสักพ.ศ. 2458 สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยได้เสด็จตรวจหัวเมืองฝ่ายเหนือครับแล้วก็มีรับสั่งให้พระยารามราชภักดีซึ่งเป็นเจ้าเมืองสุโขทัยเนี่ยอัญเชิญพระแม่ย่ามาไว้บนศาลากลางจังหวัดครับซึ่งจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ของกระทรวงมหาดไทย ต่อมาในปี 2477 กรมศิลปากรได้ประกาศรับพิพิธภัณฑ์ที่ศาลากลางจังหวัดสุโขทัยเนี่ยเป็นสาขาของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับ จนกระทั่ง 2495 นายเชื่อมสิริสนธิได้รับแต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยครับก็จึงได้ศึกษาประวัติศาสตร์เมืองสุโขทัยจากเอกสารหลักฐานและก็ศิลาจารึกต่างๆนะครับ หลังจากได้เดินทางมารับตำแหน่งแล้วเนี่ยก็ได้กระทำพิธีบัตรพลีนะครับบวงสรวงในเมืองเก่าสุโขทัยและก็ตั้งจิตอธิษฐานที่จะเริ่มต้นบูรณะเมืองเก่าสุโขทัยครับ สิ่งแรกที่สะดุดใจเมื่อก้าวเข้าสู่ศาลากลางจังหวัดซึ่งเป็นอาคารไม้แบบโบราณก็คือรูปหินสลักพระแม่ย่าซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองสุโขทัยนี่แหละครับซึ่งตั้งพิงอยู่ในห้องซึ่งจัดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ และก็ทราบว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมีการนำพระแม่ย่าเนี่ยออกแห่ให้ประชาชนเนี่ยได้สรงน้ำครับแล้วก็เป็นการขอฝนในช่วงฤดูที่ฝนแล้งนะครับ ซึ่งมีความเห็นว่าอาจจะทำให้เกิดการชำรุดเสียหายได้นะครับและก็ไม่สะดวกที่ประชาชนจะมากราบไหว้บูชาครับก็จึงเริ่มให้สร้างศาลขึ้นครับเพื่อประดิษฐานพระแม่ย่าณบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสุโขทัยนั่นแหละครับ กระทั่งกุมภาพันธ์ 2496 การก่อสร้างศาลพระแม่ย่าก็แล้วเสร็จครับและก็ได้ทำพิธีอัญเชิญพระแม่ย่าเนี่ยมาประดิษฐานไว้ในศาลเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมากราบไหว้และก็บูชาได้นะครับและก็เป็นที่รวมใจสมกับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสุโขทัยครับ วันที่ 15 มิถุนายน 2496 นายกรัฐมนตรีเนี่ยนำเรื่องการบูรณะเมืองเก่าสุโขทัยตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเสนอเนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับซึ่งคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบและก็มีมติแต่งตั้งคณะกรรมการฟื้นฟูบูรณะจังหวัดสุโขทัยขึ้นครับโดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานกรรมการนะครับ ในขณะนั้นเนี่ยจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมด้วยครับ จนวันที่ 21 สิงหาคม 2496 นายกรัฐมนตรีก็มีคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการรวบรวมประวัติศาสตร์เมืองสุโขทัยครับโดยมีพระยาอนุมานราชธนเป็นประธานคณะอนุกรรมการนะครับประกอบด้วยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยหลายท่านมากครับ นายเชื่อมผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งข้าหลวงจังหวัดสุโขทัยในช่วง 2496 ถึง 2501 เนี่ยและก็ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐบาลสมัยนั้นให้พัฒนาเมืองเก่าสุโขทัยจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นสุโขทัยและก็อุทยานประวัติศาสตร์ของโลกนะครับ หรือว่า The World Heritage แห่งแรกในประเทศไทยครับได้บันทึกความทรงจำเกี่ยวกับพระแม่เอาไว้ด้วยนะครับบอกว่า หลังจากการสร้างศาลาพระแม่ย่าและการเริ่มต้นบูรณะเมืองเก่าสุโขทัยแล้วเนี่ย นายเชื่อมเนี่ยมีความประสงค์ที่จะสำรวจเส้นทางไปยังถ้ำพระแม่ย่าครับเพื่อพิจารณาสถานที่ที่พระแม่ย่าเคยประดิษฐานอยู่ครับ ในขณะนั้นสภาพโดยทั่วไปเนี่ยรกร้างและก็เป็นดงหญ้าคามีป่าไผ่ป่าอ้อยมีหล่มโคลนนะครับการเดินทางจึงต้องเตรียมพาหนะอาหารน้ำและก็เครื่องมือที่จะบุกเบิกเส้นทางให้พร้อมครับ คณะสำรวจซึ่งนำโดยนายเชื่อมนางปทุมสิริสนธินายสุธรรมวงโดยหวังซึ่งเป็นปลัดจังหวัดนะครับและก็คณะกรรมการจังหวัดอีกหลายท่านเนี่ยได้ออกเดินทางโดยรถจี๊ปของจังหวัดครับ และรถจี๊ปของโรงต้มกลั่นสุราสุโขทัยของนายประเสริฐโคสิตานนท์นะครับก็ร่วมเดินทางไปด้วยครับ ระหว่างทางเนี่ยต้องหยุดพิจารณาหาเส้นทางและก็เปิดป่าเป็นช่วงๆนะครับการเดินทางไปได้ช้าและก็ค่อนข้างลำบากครับ เมื่อเดินทางมาได้ระยะหนึ่งก็ได้พบกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งครับซึ่งพักอยู่แถวนั้นพร้อมเครื่องมือและก็เสบียงอาหารสำหรับเดินป่าครับ พอสอบถามก็ได้ความว่าพระแม่ย่าเนี่ยมาเข้าฝันครับว่าวันนี้จะมีเจ้านายและคณะเดินทางมาเยี่ยมสถานที่ที่พระแม่ย่าเคยประทับอยู่พระแม่ย่าให้สั่งมาคอยรับและก็ช่วยเหลือนำทางไปยังถ้ำพระแม่ย่าครับพวกตนก็จึงคอยรอรับตามคำสั่งในฝันนั่นแหละครับ จากคำบอกเล่าเนี่ยทำให้คณะเดินทางซึ่งกำลังเหน็ดเหนื่อยกันมากเนี่ยเกิดความปีติแล้วก็ดูตื้นตันใจขึ้นนะครับมีกำลังใจและก็อัศจรรย์กับเหตุการณ์อย่างนี้แหละครับ ชาวบ้านเองก็ถึงกับก้มลงกราบแผ่นดินนะครับเมื่อแน่ใจว่าความฝันนั้นเป็นจริงครับ การเดินทางในช่วงต่อไปจึงได้รับความสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วขึ้นมากเลยล่ะครับ เมื่อคณะเดินทางไปถึงถ้ำพระแม่ย่าเนี่ยนายเชื่อมได้ทำพิธีบวงสรวงครับขอให้การบูรณะฟื้นฟูเมืองเก่าสุโขทัยเนี่ยดำเนินไปโดยถูกต้องและก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ประทับอยู่ในความทรงจำของคณะเดินทางไม่รู้ลืมนะครับและก็ยึดมั่นในองค์พระแม่ย่าเป็นมิ่งขวัญและก็กำลังใจมาโดยตลอดครับ นางเสืองเนี่ยเป็นทั้งแม่เมืองในฐานะเป็นพระมเหสีของพ่อขุนบางกลางท่าวครับเจ้าเมืองบางยางซึ่งปัจจุบันคือเมืองนครไทยในจังหวัดพิษณุโลกนะครับและก็คงจะต้องเผชิญกับปัญหาการก่อสร้างอาณาจักรสุโขทัยต่อการศึกสงครามโดยรวมกำลังกับพ่อขุนผาเมืองซึ่งเป็นเจ้าเมืองราชนะครับ นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดียังตกลงกันไม่ได้หรอกครับว่าเมืองราชเนี่ยเป็นเมืองอะไรระหว่างโคราชที่นครราชสีมานะครับหรือว่าเมืองศรีเทพที่เพชรบูรณ์ครับ พ่อขุนผาเมืองเนี่ยเป็นพระสหายที่เมืองบางขลังและเข้ายึดเมืองสุโขทัยจากสมาดขอมลำโพงได้นะครับนางเสืองนี่คงจะต้องเลี้ยงดูพระราชโอรส3พระองค์และพระธิดาอีก2พระองค์อย่างใกล้ชิดสนิทสนมที่สมกับเป็นนางพระยาของพระมหากษัตริย์ครับ จนพระราชโอรสเนี่ยทรงเป็นกษัตริย์ถึง2พระองค์นะครับนั่นก็คือพ่อขุนบานเมืองและก็พ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ ส่วนในฐานะการเป็นพระราชมารดาของพระโอรสและธิดานั้นนะคงพิจารณาได้ครับจากหลักศิลาจารึกที่1นะครับว่าการปลูกฝังให้พระราชโอรสโดยเฉพาะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีลักษณะเช่นใดนั้นอาจจะยกตัวอย่างได้ครับว่าเป็นความเป็นลูกที่มีความเคารพและก็รักพ่อแม่กตัญญูรู้คุณนะครับ มีคำจารึกในศิลาจารึกหลักที่1บรรทัดที่10ถึง18นะครับบอกอย่างนี้ครับ เมื่อชั่วพ่อกูกูบำเรอแก่พ่อกู กูบำเรอแก่แม่กู กูได้ตัวเนื้อตัวปลากูเอามาแก่พ่อกู กูได้หมากส้มหมากหวานอันใดกินอร่อยกินดีกูเอามาแก่พ่อกู กูไปที่หนังวังช้างได้กูเอามาแก่พ่อกู กูไปท่อบ้านท่อเมืองได้ช้างได้งวงได้นิ้วได้นางได้เงื่อนได้ทองกูเอามาเวนแก่พ่อกู พ่อกูตายอย่างพี่กูกูพร่ำบำเรอแก่พี่กู ดังบำเรอแก่พ่อกู พี่กูตายจึงได้เมืองแก่กูทั้งกลม แล้วก็มีความเป็นนักรบที่กล้าหาญชาญชัยนะครับในศิลาจารึกหลักที่1บรรทัดที่3ถึง10เนี่ยบอกว่าเมื่อกูใหญ่ขึ้นได้19เข้าขุนสามชนเจ้าเมืองชอดมาท่อเมืองตากพ่อกูไปรบขุนสามชนหัวซ้ายขุนสามชนขับมาหัวขวาขุนสามชนเกลื่อนเข้าไพร่ฟ้าหน้าใสพ่อกูหนียะย่ายพ่ายจะแจ้น กูบ่หนีกูขี่ช้างแบกพลเข้าก่อนพ่อกูกูต่อช้างด้วยขุนสามชนตนกูพุ่งช้างขุนสามชนตัวชื่อมาดเมืองแพ้ขุนสามชนพ่ายหนีพ่อกูจึงขึ้นชื่อกูชื่อพระรามคำแหงเพื่อกูพุ่งชนช้างขุนสามชน ฟังยากนิดหนึ่งนะครับภาษาเก่าจริงๆครับ โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยศิลาจารึกหลักที่1ก็คือพระราชภารกิจของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับผู้ทรงเป็นพระปิโยรสของพระนางเสืองครับได้ทรงเลี้ยงดูอย่างสมบูรณ์แบบเท่าที่นางกษัตริย์พระองค์หนึ่งจะพึงปฏิบัติได้ครับ หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยเคยแสดงปาฐกถา และก็แปลเป็นภาษาอังกฤษไว้นะครับสะท้อนถึงพระราชกรณียกิจของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชอย่างน่าประทับใจครับ ไม่ว่าจะทรงเป็นนักปกครองนักปราชญ์นักกฎหมายนักประชาธิปไตยนักเกษตรและก็สิ่งแวดล้อมนะครับทรงปกครองแบบปิตุลาธิปไตยครับก็โดยกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่เคยอ่านภาษาไทยที่ไหนไพเราะจับใจและซึมน้ำตาเท่าข้อความในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงเลย หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเนี่ยบอกเอาไว้เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2508 นะครับ มีข้อความในศิลาจารึกหลักที่ 1 ในด้านที่ 4 นะครับบรรทัดที่ 11 ถึง 18 ที่สะท้อนถึงพระราชจริยวัตรอันสง่างามของลูกชายของนางเสืองครับที่ทรงเป็นยอดพระมหากษัตริย์ชั้นมหาราชและก็ทรงเป็นแบบอย่างของความเป็นคนไทยที่อ่อนน้อมถ่อมตนครับอันเป็นคุณสมบัติของความเป็นปราชญ์นะครับ บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า พ่อขุนรามคำแหงนั้นหาเป็นครูอาจารย์สั่งสอนไทยทั้งหลายให้รู้บุญรู้ธรรมแท้แต่คนอันมีในเมืองไทยด้วยรู้ด้วยหลวกด้วยแกล้วด้วยหารด้วยแคะด้วยแรงหาคนรักเสมอมิได้ อาจปราบฝูงข้าศึกมีเมืองกว้างช้างหลาย สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่แสดงให้เห็นครับว่านางเสืองนี่เป็นแม่ที่เรียกว่าเป็นแม่ที่ดีของลูกๆกันนะครับ เรื่องหนึ่งก็คือจังหวัดสุโขทัยเนี่ยไม่มีศาลหลักเมืองเหมือนเมืองหลวงแล้วก็จังหวัดอื่นๆนะครับเพราะว่าชาวเมืองเนี่ยมีพระแม่ย่าเป็นมิ่งขวัญแล้วครับเป็นหลักรวมใจของคนสุโขทัยตั้งแต่อดีตกาลมาจนถึงปัจจุบันนะครับศาลพระแม่ย่าจึงเสมือนเสาหลักเมืองครับคุณผู้ฟังครับอันเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณของพระนางเสืองครับสตรีสุโขทัยที่ยิ่งใหญ่ในฐานะพระมเหสีและพระราชมารดาของกษัตริย์แห่งสุโขทัยครับ ต้องรับภาระหนักและก็มีความสำคัญตลอดพระชนชีพเนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่มีการตั้งราชอาณาจักรเพื่อสร้างความเป็นชาติไทยครับ และก็มีศึกสงครามอยู่แทบจะตลอดเวลานะครับ ในฐานะพระแม่เมืองเนี่ยคงต้องให้กำลังใจแก่พ่อเมืองและก็ช่วยเหลือกิจการต่างๆนะครับเช่นการปกครองการช่วยเหลือไพร่ฟ้าหน้าใสการบำรุงพระพุทธศาสนาการปกป้องคุ้มครองข้าราชบริพารฝ่ายในนะครับและก็การทำนุบำรุงวิถีชีวิตวัฒนธรรมและประเพณีที่ดีงามอยู่แทบจะตลอดเวลาครับ ในส่วนของบทบาทของพระราชมารดาที่มีพระโอรสธิดาถึง5พระองค์เนี่ยนางเสืองเนี่ยคงจะต้องอบรมเลี้ยงดูให้เป็นลูกที่ดีนะครับมีความกตัญญูกตเวทีครับ และก็มีความรับผิดชอบเป็นทั้งนักรบที่กล้าหาญชาญฉลาดและก็เป็นผู้นำที่ดีของไพร่ฟ้าประชาชนด้วยครับ คงเป็นที่ประจักษ์กันแล้วล่ะครับว่านางเสืองได้ปฏิบัติพระองค์สมกับที่เป็นแม่ที่ดีนะครับเปรียบเหมือนแม่ดีเด่นนะครับเห็นจากพระปรีชาสามารถของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นแหละครับ เมื่อครั้งที่กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุง และก็มูลนิธินักแสดงอาวุโสเนี่ยร่วมกันจัดแสดงละครเวทีอิงประวัติศาสตร์เรื่องนางเสืองนะครับอันเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 85 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2555 และก็เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครั้งนั้นจัดที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับอาจารย์สมภพจันทรประภาซึ่งเป็นผู้ประพันธ์บทเนี่ยได้สันนิษฐานเรื่องราวของนางเสืองว่าน่าจะอยู่เบื้องหลังของการกอบกู้กรุงสุโขทัยครั้งนี้ด้วยนะครับก็จึงผูกเป็นเรื่องราวไว้ว่าขณะเมื่อขอมสบาดโขนลำพงเนี่ยยึดเมืองสุโขทัยนั้นเนี่ยนางเสืองก็เลือกอยู่กับพระบิดาครับจึงได้หนีออกจากเมืองไปพึ่งพ่อขุนบางกลางหาวที่เมืองบางยางนะครับซึ่งอยู่แถวอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกในปัจจุบันนะครับ ส่วนพระอนุชาก็คือพ่อขุนผาเมืองเนี่ยอยู่เมืองราชซึ่งไกลออกไปนะครับซึ่งตอนนั้นอาจารย์สมภพแกตีความว่าอยู่แถวเมืองศรีเทพในอุตรดิตถ์นั่นแหละครับก็เล่าเรื่องที่เห็นคนไทยถูกขอมข่มเหงรังแกนะครับจึงไปชวนพ่อขุนผาเมืองให้มาร่วมกันตีเอาเมืองสุโขทัยคืนครับ แม้ว่านางสิขรเทวีเนี่ยพยายามทัดทานก็ไม่ฟังครับเมื่อตีเมืองสุโขทัยได้พ่อขุนผาเมืองซึ่งเป็นพระราชบุตรเขยของพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับเห็นว่าตัวเองเนี่ยไม่สมควรที่จะได้ขึ้นครองเมืองครับก็จึงได้ยกเมืองให้กับพ่อขุนบางกลางหาวแล้วก็ให้เสกสมรสกับนางเสืองพระพี่นางนะครับพร้อมยกพระนามศรีอินทรบดินทราทิตที่ได้รับพระราชทานจากพระเจ้าชัยวรมันที่7ให้ครับเพื่อให้เป็นยันกันขอมจากที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้แค่แม่กูชื่อนางเสืองเท่านั้นล่ะครับ คำจารึกที่กล่าวถึงแม่สั้นๆในศิลาจารึกหลักที่1ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ย ไม่ใช่แค่คำพูดสั้นๆเท่านั้นนะครับเพราะว่าแฝงนัยยะและก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงบทบาทของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่ร่วมสร้างเมืองสุโขทัยและก็สร้างชาติไทยมาตั้งแต่700กว่าปีก่อนนะครับจนวันนี้เราแม้จะรู้จักชีวิตของนางเสืองได้ไม่มากนักแต่จากหลักฐานประกอบและการตีความจากสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นและก็หลักฐานในศิลาจารึกหลักต่างๆทำให้เรามองเห็นว่าแม่คนแรกของไทยที่ปรากฏในจารึกประวัติศาสตร์อย่างนางเสืองนั้นมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ชาติเรามาตั้งแต่ต้นไม่น้อยเลยทีเดียวหรอกครับคุณผู้ฟังครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับผมแนบช่องทางการติดต่อไว้ที่กล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับขอบพระคุณในทุกๆคำติชมแล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆนะครับรวมไปถึงรูปภาพซึ่งผมจะโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage ของคนติดเล่าพร้อมๆกับที่โพสต์คลิปนี้นะครับลองตามไปติดตามชมแล้วก็ใช้เป็นพื้นที่สนทนากันได้ครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปองสวัสดีครับ